เอ้ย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 ตายตาย
ยับยับ
ตายมึงตายมึงตาย มึงตายมึงตายมึงตาย มองเห็นมองไม่เห็นโอ้ยเจ็บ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  นี่นี่ฟันฟันฟัน ฟันฟัน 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 ฟันฟัน
เอ้ย
ฟันฟันไม้เอาหาย นี่ตายตาย
อย่าเลยร้อย
ตายดิตายดิตายดิ
เลือร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเลือร้อย
เอื้อโอ้ my god
เย้ชนะเย้
โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับผม
เย้
เอฟ จี เอ็ม Phil Gamer นะผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Garry mod มือถือนั่นเองนะ หรือว่า เกม
แต่ยูโรแซน
Universal
ยูโรแซน
Universal Sandbox ครับผม
เออ
หาโหลดใน Play Store อย่าให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
เขียนว่า Garry mod ก็ได้แล้ว
เออเขียนว่า Garry mod ก็ได้ครับผม เป็นตัวยุบตัวยูนะผมอันนี้ก็
ดูสิ
อยู่กับ
ไม่ดูสีขาว
น้องครับผม น้องแฟรงค์ครับผมตอนนี้
เย้ดูสีขาวพลังสีฟ้าเว้ย
เคเคฟตอนนี้ตะกี้เราเล่นซามูไรไปครับมีวุธครบมือครับผม
เออพี่เออ คือผมตัวชายผู้หญิง
ตัวผู้ชายครับ เราจะมาดูท่าตายแบบชัดๆนะครับผม มันเป็นอะไร <laughs> ดู ดู คุณดูหน้ามันสิ <laughs> มึงเออมึงเออเอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ เอาแต่คนเดียวเฉยเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ใช่อะไร
เฮ้ยยังไงวะ นี่ดูนี่คือท่าตายของคนที่แฟงแฟงแฟง ดูแฟงยาแฟงยาดูหน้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 า อือ เออ ดูท่าตายมัน <laughs> เกมแม่งเกรียนมาก แต่ด้วยกัน เออ
เดี๋ยว
แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาขึ้นฟ้ามาขึ้นฟ้า
เดี๋ยวเราจะพาบินนะผม
มามาขึ้นฟ้าเว้ยมาเลย
ผมชื่อว่านินจาดำใครเจอชื่อนี้ผมชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยวนะนินจาดำเนี่ยวะ
เออ มา
เดี๋ยวนะ
นินจานำสายเย็น
เออนินจาดำสายเกรียนนะผม
จะดูชื่อผมแบบ
ชื่อผมก็ เอฟ จี เอ็ม ไขวัสนา
เออผมชื่อว่า
อะไรวะ
แฟรงค์เราเฟี้ยวกระเจี๊ยบไอ้แฟรงค์
เอฟ เกรียนมากนี่
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยผม
อยู่ไหนเนี่ย
แฟงหล่อเฟี้ยวกระเจียว อันนี้ผมว่านินจาดำสายเกรียน วันนี้เราจะพาบินนะผม
ไม่ได้ลองกันแล้วกันแล้วกันเสมา
นินจาจะพาบิน
มา
นินจาจะพาบินนะผมเราจะสอนวิธีบินง่ายๆครับผม
ขึ้นด้วยกัน เดี๋ยว
ถ้าใครยังไม่รู้ครับกดตรงนี้ครับผม
แล้วกดลบ กด แล้วก็กดลบ
แล้วก็ขึ้นไปเลยครับผม
ไม่กดลบแล้วกดลบกดลบด้วยกดลบ
อ๋อรู้แล้ว
เอาตก ตก
อ๋อเราลงแบบ โอ้ย
ตกตกไอ้ยอยู่ขึ้นคนละคนละคันเลยมา
มาเราจะมาแข่งครับ
ได้ได้ได้ ลงมาลงมาก่อนลงมาก่อน
เดี๋ยวจะพูดแบบง่ายๆครับผม แอน
ลงก่อน
ปีชีพเดี๋ยวนะเฮ้ยติดติดติด ปีชีพ What the fuck เกมนี้ความสามารถพิเศษนะผมมีเหมือนแบบแยแมงมุมเกาะไว้ตกไม่ตายครับผมสุดยอดมากเลยนะ เอาไงเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะไอออน ไอออนเอาไงเออ กูแพ้น้องอ่ะเนี่ย มาซามูไรปะล่ะมาซามูไรใหม่ปะล่ะเข้ามาสนามประลองสนามประลองอะ
มามา ลงมาเสร็จแล้วก็มานี่ มามีของนู้น
มาสนามประลองสนามประลองมา
เขามีของนู้นไป
มามา
มา
ที่
สี่ทูวัน
two one go จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น จุ๊บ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 ฟันฟันฟันเราเราเรา ฟันฟันดิฟันดิ
โดนโดนพันโดนพัน
ตายตาย ตายตายเอ้ยกูก็โดนฟันกูก็เหลือสิบ
เหลือสิบ
ไอ้ตายก่อนเอ้ยเราไปไหนไปไหนไปไหน
ยา
นี่นี่นี่เออโอ้แพ้อีกแล้วอะ
เย้ชนะ
อะไรวะ นี่โง่ มา นี่
มามันยิงกัน
เราจะบินแล้วเราจะใช้สไนสอยกัน
เราจะไปเราจะไป assassin มา
เราจะใช้สไนสอยกัน
มา นะหนึ่งกดลบนะกดลบนะหนึ่งสองลบปุ๊บ
หนึ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
ลบสองทีอ่ะลบสองทีอ่ะคนเร็วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หยุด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 
เดี๋ยวนี้เราจะใช้สไนยิงมัน
เอ้ย
จะไปอยู่ไหนอะ
เอามาดิ
ไหน <laughs> จะไปใกล้ๆหน่อย เอา อะไรเนี่ย
เอาตกตก
วันนี้มาเกียนกับน้องครับผมเอฟเอ้น้องแฟรงค์ ไปไกลๆเลย
เดี๋ยวเราไปกัน ไม่เต็มปืนเลย แต่ยากตรงนี้
สร้างฐาน มันสามารถสร้างสิ่งลอยฟ้าได้ครับ
ต่างไว้ใช่ไหม
มันวิธีง่ายๆครับผมเข้าไปก็เข้าใจเลยครับผมมันเล่นไง มันไม่ยากเลยครับผม
โอ้ my god
เด็กเกรียนก็เล่นได้ครับผม
ให้อะไรวะ
มาสิมาสิเล่นสไนเปล่า เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวเสียหาย
เดี๋ยวเพิ่งดิใจเย็นดิ พี่ไปไหนวะ เออไปไหนแล้ว เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งใจเย็น
เฮ้ยมึงสังหารก่อนเดี๋ยวมึงฆ่านะสังหาร เดี๋ยวเดี๋ยวไม้ตก
นี่คือการโจมตีของ
ไม้ตก
เฮ้ยตกตกคนนี่ตกแล้ว
โอ้ my god ไม้ตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออ
ตอนนี้เรากำลังขึ้น
เอ้ยตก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 
airport
ตกแล้ว ฮะ
เอาชิบหาย ไม่ เออ คิดแล้ว แฟงอยู่ด้านบนไอ้แฟงอยู่ด้านบนเลยเขาอยู่ด้านล่างศึกจะมาด้านบนกับด้านล่างเปล่า คือไปยังคือไปยัง
เออ แล้วก็ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรก่อนเดี๋ยวก่อน เออเฮ้ยแม่นจังวะ
ไม่เล็งเล็งดักหน้าแล้ว
มึงเล่นบ่อยปะเนี่ย
ไม่เล็งดักหน้าแล้วยิงไปเลยอ่ะ
เหรอ
มันมันเกมนี้มันมันจะแหลกๆนิดนึง การการเดินจะช้า
ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน แฟงอยู่ไหนวะ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย
เอ๊ะถูกมากเลย
ยิงยิงยิง
เออตาย
เอาอ่ะ
อ้าว เมื่อกี้กูยิงไม้หายเลย
ตาย
ยัง
<laughs>
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเราเราจะมาทำอะไร
มามารีวิวเกม
เฮ้ยเล่นรถเล่นรถเออรถเยอะรถเยอะ เป็นแบบโอ้ชิดชิด
ทำแล้วแม่งเลย
แลมโบแลมโบ เกมนี้ก็ระบบไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่
แม่มาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนตามที่คือรถ
แต่ว่ามันสนุกมากเลย
อย่างนี้
เฮ้ยแฝงติด
อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้
มันก็จะมีเครื่องบินครับเดี๋ยวเราจะเล่นรถกันก่อนนะสำหรับ
ต้องอย่างนี้
ครั้งนี้ครับผมมันสามารถชนคนตายด้วยครับผมเกมนี้ไอ้นี้ครับ เดี๋ยวผมจะชนให้ตายดูมันตายแล้วตอนนี้เฮ้ยโอ้ชนชนครับ
รีบนี่
ไอ้ยทาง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 อันนี้สตันจัม เร็ว แอนตรงนี้ก็ไม่ค่อยลงคลิปนะครับขออภัยจริงๆนะผมตอนนี้เราก็จะมาเล่นนะดิฟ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 แมน
อืมไม้ก็ตลก
แรงแรง เร็วเร็วเร็วนี่
นั่นดีต้อง
เฮ้ย
ดูสิดูสิ
เดี๋ยวตายตายดิอาจผมเสียงน้องผมอาจจะไม่เข้าก็ขออภัยนะผมเพราะว่าเสียงผมอาจจะเบาๆก็ได้นะ
มันเลยแบบ เดี๋ยวมันแบบเด็กๆไง
อาจจะไม่เข้าออนไมค์ก็ได้นะผมเครื่องนี้ อ๋อเลยดิโซลีชีต
เออมันไม่มีเสียงใหม่
แอนดิฟ ตาย เอาไงเอาไงอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมรีบร้อน
<laughs> ตายต่อหน้า
รีบเรา
เรือเหลืออะไรเรือเหลืออะไร
เดี๋ยวร้อน
เรือเหลืออะไร <laughs> ไอ้กระจอก นี่ เกมนี้จะบอกให้มันมีระเบิดด้วยนะมันมีประตูระเบิดนี่คือระเบิดนะผม
มานี่คือการปล้น นี่คือการปล้นนี่คือการปล้น
เอ้ย ตายแล้ว
นี่คือการปล้น
เดี๋ยววันนี้จะพามาขับฮอไอ้เครื่องบินกันก่อนนะครับ
มา
เราจะขับฮอกันก่อนก็ได้แต่ฮอบอกว่าเลยบอกเลยครับว่า
แต่ว่าเราคนง่ายนู่นอ่ะพี่ข้างในนู่นอ่ะ
ขับขับ ไม่ขับง่ายไม่มาแต่จับง่ายแต่เลี้ยวยากครับผมแค่กดทีเดียวผมขึ้นแล้วตัวนี้
โอ้
อะไรไปเลยมันลงยากมากอื
โอ้ โอ้
ม เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยว
มันก็เศษมันก็เศษข้างบนอะไรเหรอ
แอน
ยุคมันมันจะมีเศษใช่ปะ
มันเลี้ยวยากมากบอกเลยเออ
ยุคมันมีเศษอะไรชนตายเลย
พี่ชีพพี่ชีพ
เฮ้ยเดี๋ยวขับรถสู่คอมมันดีกว่าเดี๋ยวจะพังละ ไปทำไม
อ๋อร้อย
ตั้งแต่ออกมาอะ
เดี๋ยวว่าผมว่าขับเครื่องบินอ่ะง่ายสุดแล้วผมมันหนุกมาก และที่หนุกมากเครื่องบินแบบผืนฟ้า เนี่ยวิธีการขึ้นยังไงผมแล้วกดแบบลงครับผม
กำลังขึ้นเตา
ลงครับผมนี่ครับผมอย่างนี้ดูดูครับดูครับ
ไปก็เป็นหมด ไปหมดยังวะ
แหวนแหวนแหวนตอนนี้แบตจะมันใกล้หมดแล้วนะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว
มีสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ๊ะ
อ๋อนะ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 นั่น
พูดเหรอยังวะ
ผืนฟ้าผมอืมลงลงลง
มามาเล่นมาเล่นเนี่ย ไอโฟน
ไปแล้วเนี่ยเล่นอยู่เล่นอยู่
นะวะ
โอนมาแล้วเลี้ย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 ว นี่การลงจอดแบบถูกวิธีนะผมผ่อนเครื่องผมผ่อนเครื่องผ่อนเครื่อง
กดลงกด
แล้วก็เลี้ยว
เครื่องบินอะกดลงเพื่อขึ้นกดขึ้นเพื่อลง
เลี้ยวเลี้ยวลง ไปโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
โอ้โคตรสูง ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนเออมีใคร เออมีใครวะ
กำลังบินอยู่เว้ย ลงจอดลงจอดจอดจอดเอ้ยลงลงเร็วเร็ว แอน
เอ้ยไล่ไล่ กำลังตกกำลังตก
เฮ้ยตีลังกาตีลังกา ชิบหาย
เออเออตกเอ้ยเกินตายตายตาย ตายเอาตาย
มีชีพเลยเออ เฮ้ยแมวแมวตกใจเออ ไอ้ตุ๊ด
เออ
มาแข่งรถกันดีกว่ามา
มา
แข่งรถมา
มา
มาเลยมาเลย เสร็จรถแล้วเสร็จรถแล้ว แต่ยิงกระบอมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก่อนเราก่อน
มาดิมาดิมาดิไม่ต้องตำรวจด้วย มาดิมาดิมาดิ มาใครใครต้องขับไล่เขาให้ได้ เอาเร็วๆแฟงเร็ว ดิฟดิฟโชว์ดิฟโชว์ นี่นี่เฟี้ยวเฟี้ยว เป็นไงอ่ะ ชนได้ดิ ขับแล้วตอนนี้อ๋อหนอหนอ โอ้ดิฟโอ้ชนชนชน เอาล้อติดล้อติด
เอ้ย
เออแฟงเดี๋ยวไม่ออกนะผม เตะออกแม่งเลยครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับเล่นเกม Dino Sandbox นะหรือว่า Garry mod มือถือเองนะผมผ่านโหลดได้จาก Play Store นะครับผม
โอ้ my god เกมหลุด
โอเคครับใครชอบคลิปนี้ครับก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม
อย่าลืมมาเล่นด้วยนะเว้ย
แชร์ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม
เฮ้ยบอกเซิร์ฟบอกเซิร์ฟบอกเซิร์ฟ
อย่าลืมมาเล่นนะไม่จำเป็นแล้วก็ โอเคครับไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผม Goodbye See you again ยุสบายไว้เจอกันใหม่ครับผม See you again Yo
My god holy shit what the fuck man.
แล้วกด stop แป๊บ